อ่ะสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Terraria อี พี หกจุดสอง Season สอง ผมก็ ตกปลาทำ quest จนได้เสื้อนี้มานะครับผม เสื้อพวกนี้นะผมเพิ่มความสามารถในการตกปลาของเรานะครับผม แล้วก็นี่นะผม เป็นอุปกรณ์ตกปลานะครับผมที่ได้จากการทำ quest ตกปลาเหมือนกันนะครับผม และที่สำคัญเลยนะครับผมก็คือเจ้านี่เลยครับผม เบ็ดตกปลาสีทองนะครับผม อันนี้นะครับผมได้มาค่อนข้างยากนะครับผมเพราะว่าเราต้องทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะได้นะฮะก็ได้มาแล้วนะครับผม ก็เจ้าเบ็ดนี้นะครับผมก็แนะนำนะครับผมให้ทุกท่านมีก่อนเข้า hard mode นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะผมกับการตกปลานะฮะก็ใน part นี้นะผมเดี๋ยวเราจะทำการลงไปที่ใต้ดินกันนะผมไปนรกนั่นเองนะครับผม ก็ จะไปทำการหากล่องนะครับผมกล่องในนรกนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันสักครู่เดียวครับอ่ะนะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ด้านล่างในนรกแล้วนะครับผมนี่นะผมเจอแล้วนะครับผมกล่องฝั่งขวามือนะฮะกล่องแรกของเรานะครับผมเดี๋ยวมาเปิดกันนะฮะ ปึ๊บ โอ้โอเคอันนี้นะผมเป็นเอ่อแม่เหล็กนะครับผมดูดสิ่งของรอบกายเรานะครับผมก็ จะทดสอบให้ดูนะครับผมปึ๊บ ก็เดินออกห่างๆแบบนี้ แล้วก็ลองเดินเข้าไปใกล้ๆดูนะครับผม นี่นะฮะก็ถือว่าสะดวกดียิ่งขึ้นนะครับผมหากล่องอันต่อไปดีกว่านะครับผมอ่ะเจอแล้วนะผมกล่องอันถัดไปของเรานะฮะ เปิดไปเลยปึ้ง เอาศัตรูในนี้ก็ damage ค่อนข้างแรงนะผมต้องระวังกันนิดนึงนะฮะไปหากล่องอันถัดไปดีกว่าครับผม นี่นะผมเจออีกแล้วนะฮะกล่องของเรา ก็เปิดเปิดกันครับ ก็โอเคนะก็เป็นอาวุธแบบนี้นะฮะก็ ก็ถือว่าดีนะอาวุธนี้ หากล่องต่อครับผม
Two thousand years later.
อ่ะก็ ปีนจนมาถึงขวามือนะผมสุดท้ายก็เจอเพียงแค่ไม่กี่กล่องนะผมเดี๋ยวเราไป ฝั่งซ้ายมือกันบ้างนะผม มาเปิดกันนะฮะปึ๊บ โอเค อืมเจออีกแล้วนะฮะ ถือว่ารอบนี้ดวงดีนะผมฝั่งซ้ายมือนี่ก็เจอกล่องติดกันหลายอันแล้วนะฮะ สองอันมั้งหากล่องกันต่อครับผม ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาว่างนะผมเดี๋ยวผมจะเคลียร์พื้นที่นะผมเพื่อทำการสู้บอสนั่นเองนะฮะอ้าวเจอสักทีนะกล่องเดินมาตั้งไกล โอ้โห ของทั่วไปครับผมหากผมหายไปเป็นอาทิตย์หนึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจนะผมจะมาเคลียร์ทางในนรกนะผมเพื่อเตรียมตัวสู้บอสนะครับผม <laughs> ฮะเจออีกกล่องแล้วโอ้ ทำไมหายากอย่างเงี้ยล่ะแถวนี้ นี่เจออีกกล่องแล้ว ใช้เวลาเดินทางตามหากล่องค่อนข้างนานนะฮะ แล้วก็มาไกลมากแล้วด้วยนะฮะ โอ้โห แล้วของ ซ้ำอีกแล้วนะ ออกตามหาล่ากล่องกันต่อครับ สัตว์ขี่ผึ้งตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้งานได้ดีนะผม มีไว้ก่อน hard mode ก็ดีนะฮะ หาได้จากการเอ่อฆ่าบอสผึ้งนะผม ไอ้เจ้าสัตว์ขี่ตัวนี้นะผม ฆ่าบอสผึ้งแล้วก็เปิดถุงไปเรื่อยๆนะผม เดี๋ยวมันก็จะให้เองนะฮะ อ่ะ แล้วก็มาสุดฝั่งซ้ายมือเป็นที่เรียบร้อยนะผม ประมาณนี้ละกันนะผมกับการตามล่าหากล่องนะ อ่ะ ก็กลับมาที่บ้านก่อนแล้วกันนะผม เดี๋ยวมาเคลียร์ของในกล่องแล้วก็มาสรุปของกันนะฮะ อ่ะ ก็เดี๋ยวจะมาสรุปของที่ได้จากการเปิดกล่องในนรกนะครับผม ก็ นี่นะผมของในนรกที่ในกล่องนะ ในนรกนะฮะก็จะมีประมาณนี้นะผม ก็จะมีพวกสัตว์เลี้ยงนะผมที่ไว้เดินตามเราอะนะฮะ แล้วก็มีอาวุธสามชนิดนะผมก็ จะเป็นพวกหอกแบบนี้นะผม แล้วก็ธนูนะ ธนูนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะผม มันก็จะยิงแบบ เอ่อธนูไฟออกไปแบบนั้นนะครับผม แล้วก็ไอ้นี่นะผมลูกตุ้มไฟนะ ก็ถือว่า damage ค่อนข้างแรงนะผม แต่จริงๆแล้วการใช้งานก็ ใช้ยากนิดนึงนะผมกับไอ้เจ้าธนูไฟอันนี้ เอ้ยไม่ใช่ กับไอ้เจ้าลูกตุ้มไฟนี้นะผมก็ใช้งานยากนิดนึงนะผม ก็โอเคเลยนะฮะ damage ค่อนข้างแรงก็ อ่ะก็จะประมาณนี้ละกันนะผมกับการหากล่องในนรกนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีเวลาว่างเมื่อไหร่นะผมเดี๋ยวก็จะไปทำการเอ่อ ขยายพื้นที่ด้านล่างนะผมไว้เตรียมตัวสู้บอสนะผม ก็โอเค part นี้ก็จะมีเท่านี้นะผมก็จะสั้นนิดนึงนะผมก็ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะผมสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อ่ะ อันนี้ก็จะขอแถมเล็กน้อยนะผม ผมก็ได้ทำการสร้างพื้นที่ฟาร์มนะครับผม เอ่อ ก่อนเข้า hard mode นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ฟาร์มของผมเล็กๆน้อยๆที่ผมที่ผมสร้างเอาไว้นะฮะ เออจะฟาร์มพวกเหยื่อตกปลาในนรกนะครับผม ก็หาได้จากในนรกนะผม นี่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 แบบนี้นะฮะ นี่ตัวเล็กๆอย่างนี้นะผม เอ้า ฆ่ามันเฉยเลย